ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของน้าใน น้าในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่คลิปแรก เลขสูตรคำนวณสองเก้านะคะ เข้าตรงตรงเลย แล้วก็เข้าเลขท้ายสามตัวนะคะ 041เนาะค่ะ แนวทางของน้าในจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพรนภารบกวนพี่ๆแม่ๆน้องๆทุกคนฝากกดติดตาม เพจพรนภาพารวยช่องจริงเห็นได้เด้อค่ะ ทาง Facebook นะคะพรนภาก็ลงคลิปเหมือนกันเนาะค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามบ่ทันได้ครบหนึ่งหมื่นเนาะค่ะก็รบกวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่พา FC มาตามนะนายถึงหน้าเลยพี่น้องเพิ่นมารับเหมาก่อกำแพงอยู่หน้านนทิยานี่แหละค่ะ แนวทางของนานายเบิ่งพี่น้องเพิ่นให้นนทิยาจะเว้าอยู่ตลอดว่าเลขนานายนี่ เข้าได้ทั้งไทยทั้งลาวเก้าสามศูนย์มันออกเลขลาวศูนย์สามเก้าศูนย์สี่หนึ่งมันออกสามตัวท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะศูนย์สี่หนึ่งสามตัวท้าย แล้วเลขสองเก้ามันไปออกสองตัวบนของรางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลที่หนึ่งออกสามตัวท้ายมันจะเป็นหกสองเก้านะคะ
หกสองเก้า
มาน่าจะถือบ่
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้สองเก้า
ได้จักบาท
ได้ห้าสิบบาท
โอ
ซื้อกันไว้ตัวอื่นเล่นหลายอยู่หนึ่งหาเล่นหลาย
้ ดีใจน้ำเด้อได้
ครับ สองก็ได้สองเก้าละ
ได้สองเก้าหาสิบบาท
ครับสองเก้าห้าสิบบาทอยู่
เอาไล่ซื้อใส่หนุ่นเดี๋ยวเด้อค่ะมี FC มันโชคดีอยู่
เลขท้ายสามตัวนั่นหาบ่ได้ศูนย์สี่หนึ่งได้แต่สองสี่หนึ่งว่ากันเลยสิได้ท้ายสามตัวนำรัฐบาล
อืม
นี่จะสองสี่หนึ่ง
โอ้ยเลขสองเก้านี่งวดที่ผ่านมานี่ข่อยซื้อตัวละสามพันพุ่นน่ะงวดนี้บ่ได้ซื้อ
ครับ อืมครับ ครับกันมันหันเขามันหันก็ได้หลายเลยตามไว้อยู่ครับ
คุณอะไรนู่น FC ฝากมาให้นะนาย
ภัทรดา
คุณพัทรดาหรือคุณสานะคะ ฝากมาให้นะในค่า น้ำชากาแฟห้าพันบาท ถึงมือแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ ครับขอบคุณครับขอให้โชคให้มาเด้องวดต่อไป
เพิ่นว่าขอให้โชคให้มัน
งวดหน้า
เจ้าเฮ็ดไว้แล้วบ่ขอให้โชคให้มันนี่เฮ็ดไว้แล้วมันบ่
ได้อีกครับ ครับ ได้มาแล้วครับเฮ็ดไว้แล้วสองงวดเลย
อ่าเดี๋ยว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  แม่คือบอกเป็นตามันแท้ปล่อยต่อหัวเลยมันบ่
ครับ
งวดนี้วิ่งตัวใดนั่นนาย
มีหกกับเจ็ดครับมาเป็นสองตัวนะ
วิ่งหกกับเจ็ดเน้นตัวใดวิ่งบนล่างมันบ่
ครับ เน้น ครับบนราง เน้นหกครับเน้นหก
เดี๋ยวได้อ เดี๋ยวได้อจ้าอันไอ้นุ่นท่านได้จดอยู่น้องนุ่นเป้า
เน้นหก
วิ่งหกกับเจ็ดเน้นเลขหก
ครับ ครับ
เน้นบนหรือเน้นล่างเน้นเลขหก
ได้ทั้งบนทั้งล่างครับ มาบนก็ได้ครับ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ได้บนได้ล่างนะครับ
โอ้ยสุดยอดดีๆเนาะแนวทางเจ้านี่ ออกทั้งสามตัวล่างออกทั้งสามตัว
ครับ
รัฐบาลไทยออกทั้งสองตัวไทยอีกหาน้องนนท์จังน้อยเด้อพี่น้องน้องนนท์หัวตะลงสนาม
เอารถจะเป็นหยัง
เอาเอาสองตัวก้อนหรือสาม
สองตัวเอาสองตัวก่อน
สองตัวมีตัวไหนแน่
หกเก้า
หกเก้า
ครับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ครับมีสามหางสามจุด
หกเก้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเน้นตัวใดใน
ครับ เน้นหกเก้าครับหกเก้า
เน้นหกเก้าเลขสามตัวมีบ่
มีครับสามตัวก็มีสามตัวหกหกเก้า
ตัวใดแน่ หกหกเก้า
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
ครับมีสามหางนะครับ
หกหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเน้นตัวใด
ครับ เน้นหกหกเก้าครับหกหกเก้า
อืมแนวทางของเจ้านี่ สามารถได้สามตัวหนาสามตัวท้าย
ครับ
หรือสามตัวเลขเล่าวมันบ่
ครับ
เล่าวจันทร์พุธศุกร์มันบ่
ครับ ไปลาวก็ได้ครับลาวก็ไปได้
ไปได้ทั้งไทยทั้งลาว
ครับไทยก็ได้สามตัวไทยสามตัวหนาก็เอาได้ครับ
สามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ได้ แล้วก็สามตัวของเลขเล่าวจันทร์พุธศุกร์นะคะเลขหน้าในไปได้ทั้งไทยทั้งลาวสูตรนี้คือแน่นอนเดี๋ยวไปทั้งไทยทั้งลาวอาจารย์อื่นเพิ่นสิเลขลาวต่างหาก แต่ว่าเลขหน้าในนี่อาจคลิปเดียวม้วนเดียวจบ
ครับ
ไปได้ทั้งไทยทั้งลาว
ครับ แม่นครับ
ถ้าคลิปต่อไปจะเป็นเลขฝันมันว่าหน้าในมันล่มจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ครับ ต่อไปจังฝันเบิ่งหน้าล่มดี
ถ่ายถ่ายอยู่หน้าเลยค่ะ
ล่มแห้งครับ
ใกล้แล้วไปกำแพง
ใกล้แล้วครับมืดก็แล้วแล้วล่ะเสร็จแล้วกำแพง
นะคะนี่ว่าสุดยอดดีๆใกล้ๆมือก็จังจะรอฝันประกอบแมันบ่
ครับครับใกล้มือจัง
ฝันประกอบตัวเลข
ครับ
ฝันดีจังใดก็จังจะเพิ่มเติม
ครับ
มือต้องหันภูมิเนาะ
ครับ
ภูมิมาบอกตัวนี้จังแมน
ครับ
คนซื้อหนึ่งหาน้ำเจ้าบักหลาย
ครับผมก็หนึ่งหาหลายหลายคือกันผมก็มักคือกันหนึ่งหา
คือมาตัวเนาะ
ครับ
เนาะพอแล้วเห็นภูมิเจ้าทีคือว่าหนึ่งหาเนาะปล่อยกันเมดบักหนึ่งหาเมดบักหลายคือกันเด้อนี่
ครับ มันก็แม่นมัน มันก็มาห้องบอกหนึ่งหาแล้วว่าต้นบ่แม่นว่าซั่น
ตัวนั้นบ่แม่นหนึ่งหาจังแม่นเนาะ
ครับ ครับ
แทนที่เพิ่นสิว่าตัวนั้นบ่แม่นได้อยู่ในสูตรน่ะแม่นแล้วน่ะสิว่าจั่งซี้เนาะ
อืม อืม ครับอืมครับ มันไปออกเลขสูตรซะมันเข้าเลขสูตร
อืมเลขฟันบ่เข้าเนาะพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อนนทิยาก็จัดคือกันนะ1551เลขนั้นในมันบ่ออกมันบ่ออกเลขสูตรเพิ่นแนวทางของเพิ่นไปได้ทั้งไทยทั้งลาวใกล้ๆมือมันเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับใกล้มือครับครับ
ฝันดีก็จั่งจะมีโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับใกล้มือจังจังฝันอีกครับเปลี่ยนประกอบอีกครับ
เพื่อฝันเพื่อ เพื่อเพิ่นให้อั่นแก้ตัวใหม่เนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเลขฝันเข้าเลขสูตร มันมีหยังจะถามบ่บ่ถามนางเอาปากอย่างเดียว เอาพี่น้อง มันเอามันยกขึ้นบ่ได้มันปลิวไหม
ครับผมยกขึ้นลงลงมา
เอาลงเนาะ เอาสรุปแนวทางของนายนาย FC จดไว้เด้อค่ะเพิ่นจะปล่อยคลิปเดียวม้วนเดียวจบเลขสูตรนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเลขฝัน หน้าในเขาสองโตวบนแล้วก็เขาสามโตวท้ายศูนย์สี่หนึ่งสามโตวท้ายสลากกินแบ่งนะคะสำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเพิ่นปล่อยต่องวดนะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายเพิ่นให้วิ่งหกกับเจ็ดสามารถวิ่งได้บนล่างเน้นเลขหกนะคะ จับคู่ให้มาสามคู่เลขสองโตหกเก้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเน้นหกเก้านะคะสำหรับเลขสามโตหกหกเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ เน้นที่หกหกเก้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ ขอบคุณนะนายหลาย ๆ ที่แบ่งปัน FC นะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีนำเด้อวันนี้เฮ็ดงานบ่ก่อนคือได้ยินข่าวว่าหยุด
ครับ
ถือเลขห้าสิบบาทหยุดงานบ่เจ้า
ครับ
นี่ฟังพี่น้องได้ยินแต่ว่าถือเลขห้าสิบบาทหักค่าเลขเหลือบ่หลายแม่นบ่
ครับหักเลขบ่หลาย
แสดงว่าติดหนี้ค่าเลขทั้งงวดก่อนนะมันบ่
ครับ ครับครับ
ซุมื้อนี้สมัยซุมื้อนี้อยู่นาก็ซื้อได้เห็นบ่เลข
ครับ
แม่น
อ่า
โทร
แม่นครับ
โทรซื้อน้าจงน้าจงฝันไป
ยังบ่ฝันเลยเอ้ยพุ่นละใกล้ๆมื้อ
ฟังนะพี่น้อง
จะมาบอก
ใกล้มือ
น้าจง
เพิ่นสิให้ไป
แม่น
น้าจงได้ยินข่าวว่าน้า
เรื่อยๆอยู่เด้
ครับ
จงถืออยู่ได้อันสองเก้างวดก่อนเพิ่นให้
แม่นแม่นแม่นครับมันเข้าอยู่ให้ให้คักๆตรงๆเลยเหรอ29งวดก่อน
ฝันงวดก่อน ซื้อตั้งหลายแล้วงวดนี้ตามมันบ่
แต่จงซื้อตัวละสี่ร้อยพู้นล่ะงวด
ครับงวดนี้ผมเลยตามไว้
ที่ผ่านมา
บ่น้าจงงวดนี้จะตามสองเก้าบ่เจ้าได้
บ่บ่ได้ตามเด้มีแต่หังแต่ในนี่แหละ
อืม
โอ้น้านาย
เอ้า
แม่น
ตาม
เออให้แต่ในเออแม่
ของผมนี่ล่ะซื้อ29
เอ้า
เพราะว่าบ่ซื้อเลข
โอ้ นึกว่าเนี่ยจงถูกเลข
บ่ไอ้ผมนี่เป็นผู้ซื้อ
เพราะว่ามันนายจงมันผู้ตามสองเก้า
เนาะ
บ่
ผมซื้อเลขสูตรผมหลังหันลา 29
ที่พุ่มเพิ่นมาให้สองเก้าแม่งวดว่าหันนะ
ครับ ครับ
งวดก่อนน่ะนะ
ว่าว่าซื้อแล้ว
บ่ได้ตาม
ว่าซื้อแล้วเลยว่าบ่ซื้อซื้อเลขคันละโตเนาะอ้ายเออก็เลยเบิ่งเลขเพิ่นเพิ่นซื้อสองเก้าเออหันจะซื้อซะสั่นเขาบ่ซื้อ
ว้าว
เออว่าคันมันอือกันถือไผถือมันเพิ่นว่า
อ๋อ
คันมันออกงวดก่อนนี่ได้หลายที่สองเก้า
ครับ
แม่นถือคันละโตเพิ่นว่า
แม่น
ผู้ใดก็ว่าตามนะจงให้หน่อยฝันย่างวะน่ะ
ครับอืม
เพิ่นสิให้อยู่เพิ่นมาคุยนำอยู่
ครับได้แล้ว
ไม่ละติม่วนนี่
มาอยู่
โอ้ข่อยจอดถาเอาน้ำเจ้าเด้อเลขฟัน
เพิ่นให้ข่อยคุงวดน่ะเพิ่นมาคุยงวดเพิ่นก็พาไปเบิ่งอยู่เด้งวดว่าหั่นแต่ว่าเฮาบ่เห็นอีกเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าเบิ่งเอาเด้อ
อื
แต่จำได้บ่ที่เว้าคลิปแรก
ม
อืม
นั่นที่อั่น
จ้า
ที่เพิ่นว่าเพิ่นสิพาคันสิมาเอาเลขมาเอาหม้องนี้เด้อเพิ่นบอกตอนกลางคันแรก
งวดก่อนนี่ค่ะมันออกสองเก้าเจ้าได้สี่ร้อยข่อยได้สามพันมันบ่ออกวันนี้ข่อยเริ่มตามเลขออกมาข่อยเริ่มบอกหูเลย
แม่น
ผมตามตะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองเก้าเก้าสองลืมได้จังใด
คันแม่นเพิ่นสิให้ก็ มื้อแลงนี่ล่ะวันพระเพิ่นมาให้เฮาวันพระอันบ่งวด
อืม
คัน
ก่อนสองเก้าอะ
คันมือแรงฟันมืออื่นเอิ้นข่อยได้เด้อมา
แม่นถ้าถ้าประกอบความฝันฟังฝันก่อน
มาถ่ายคลิปฝันแล้วฝันแล้ว มาจงกันนายเพิ่นจะเป็นคนบ่แพงเลขนะคะเพิ่นได้ยังไงเพิ่นก็แบ่งปันฝันจังไดเพิ่นก็เว้าคลิปคือเก่าแล้วขอบคุณนายหลาย
วันนี้วันศีล วันพระ ครับ
ๆ ที่แบ่งปันนะคะ FC ตัวดีกับแนวทางของนาย